ป่าสมิงดำตอนที่3ผู้ใหญ่แสงเพ่งมองร่างที่สะอึกสะอื้นของเครือความเวทนาต่อเคราะห์กรรมที่บังเกิดขึ้นกับหญิงสาวจู่โจมเกาะกุมเข้าสู่จิตใจของผู้นำแห่งหมู่บ้านจนไม่อาจเปล่งวาจาใดออกมาได้แต่ไม่ว่าอย่างไรผู้ใหญ่แสงจำเป็นต้องกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่แฝงแววอาทรจากก้นบึ้งในจิตใจ หักอกหักใจเสียเถิดว่าเครือ หญิงสาวยังคงสะอึกสะอื้นดุจเดิมคลายไม่ล่วงรู้ต่อการมาของผู้นำแห่งหมู่บ้านดงไพรดำข้ารู้ข้าเข้าใจว่าเอ็งเสียใจต่อการจากไปของพลานคมแต่ถึงอย่างไรเอ็งก็ต้องยอมรับความจริงว่าพลานคมไม่มีโอกาสที่จะกลับมาได้อีก คำพูดของผู้ใหญ่แสงคือความจริงแต่ก็คล้ายเป็นคมมีดที่กรีดเฉือนหัวใจดวงน้อยๆของหญิงสาวให้แหลกลานยิ่งขึ้น หญิงสาวกล่าวออกมาเสียงสั่นเครือโดยไม่มองหน้าผู้ใหญ่แสง ฉันไม่เชื่อว่าคนดีๆอย่างพี่คมจะตายฉันไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด แต่เองก็เห็นว่าพลานคมออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่กลับมาประจวบเหมาะกับที่เมื่อคืนเฒ่าแจ่มบังเอิญเห็นพลานคมเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายตัวนั้น ผู้ปกครองแห่งหมู่บ้านดงไพรดำหยุดเว้นระยะเล็กน้อยคลายครุ่นคิดชั่งใจในสิ่งที่ตนจะกล่าวต่อไปแต่ในที่สุดเขาก็จำเป็นต้องกล่าวออกมา เมื่อข้าทราบเรื่องราวจากปากของเฒ่าแจมข้าจึงเดินทางไปตรวจดูร่องรอยที่เกิดเหตุและร่องรอยที่ข้าพบเห็นนั่นคือร่องรอยการต่อสู้และรอยเลือดรอยเศษเนื้อที่สาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณ เครือน้องสาวของพลานคมร้องไห้ออกมาอีกเมื่อได้รับฟังสิ่งที่ผู้ใหญ่แสงแจกแจงแม้ว่าผู้ใหญ่แสงจะเวทนาต่อชะตากรรมโหดร้ายของหญิงสาวแต่เขาจำเป็นต้องกล่าวตามความจริงเพื่อให้หญิงสาวรับทราบเพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์ แม้ว่าเรื่องจริงมันจะโหดร้ายทารุณเพียงใดก็ตามแต่เรื่องจริงก็ทำให้คนแข็งแกร่งเช่นกัน ในเมื่อความเป็นจริงมันได้เกิดขึ้นมาแล้วและไม่มีหนทางใดที่จะแก้ไขกลับกลายนอกเสียจากการยอมรับสิ่งที่อุบัติขึ้นผู้ใหญ่แสงถอนหายใจยาวออกมาอีกครั้งอย่างเหนื่อยอ่อนแล้วจึงกล่าวออกมา แม้ว่าข้าจะไม่พบศพของพลานคมแต่ร่องรอยที่ข้าพบเห็นจึงเชื่อได้ว่าพลานคมต้องเสียทีสัตว์ร้ายตัวนั้นแล้วแน่นอน หญิงสาวขบริมฝีปากแน่นอย่างเจ็บแค้นสั่นศีรษะไปมาแล้วกล่าวปฏิเสธเสียงเครืออีกครั้ง ฉันไม่เชื่อ ยังไงฉันก็ไม่เชื่อว่าพี่คมจะตาย เธอสะอึกสะอื้นด้วยความรันทดเวทนา แล้วจึงกล่าวต่อมาอีกว่า พี่คมเป็นคนดี แล้วพี่คมก็เป็นพรานป่าที่เก่งที่สุดกว่าใครในหมู่บ้าน เป็นพรานป่าที่มีฝีมือเหนือกว่าสัตว์ป่าทั้งปวง พี่คมต้องไม่เสียทีสัตว์ร้ายตัวนั้น หรือตัวไหนทั้งนั้น เธอกล่าวอย่างเชื่อมั่น ความเทิดทูนศรัทธาอย่างลึกซึ้งในตัวพี่ชาย เธอจึงมาเกิดความเชื่อมั่นอยู่ลึกๆว่า พรานคมพี่ชายของเธอต้องไม่เสียทีต่อสัตว์ร้ายอย่างง่ายดายเช่นนี้ ผู้ใหญ่แสงระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง รำพันออกมาเสียงเบา คล้ายกล่าวให้ตนเองยอมรับฟัง หมองูตายเพราะงูฉันใด พรานป่าย่อมต้องพบจุดจบเพศภัยของสัตว์ป่าฉันนั้น อีกอย่างสัตว์ร้ายตัวนี้ก็ร้ายกาจผิดธรรมดา คล้ายกับว่ามันไม่ใช่สัตว์ที่เคยมีปรากฏบนแดนดิน จากปากคำของเฒ่าแจมที่บรรยายถึงลักษณะของสัตว์นรกตัวนี้ให้ผู้ใหญ่แสงฟังอย่างละเอียดละออ เมื่อได้รับฟังผู้ใหญ่แสงถึงกับตะลึงงันขนลุกสู้ชี้ชัน ด้วยอาการหนาวๆร้อนๆที่แทรกซึมฉับพลัน ในตอนแรกที่รับฟังยังไม่ยินยอมเชื่อ แต่เมื่อเดินทางไปตรวจดูที่เกิดเหตุ จึงพบเห็นร่องรอยการต่อสู้ที่มันฆ่าและจัดการกับเหยื่อ ความคิดของผู้ใหญ่แสงจึงเอ็นเอียงไปทางคำพูดของเฒ่าแจม เพราะร่องรอยที่มันจัดการกับเหยื่อนั้นโหดเหี้ยมผิดวิสัยสัตว์ป่าธรรมดาทั่วไป และเมื่อนำมาวิเคราะห์รวมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาติและเท่าฟุ้ง ข้อสันนิษฐานนี้ยิ่งเพิ่มความหนักแน่นยิ่งขึ้นไปอีก หากมันไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาทั่วไป แล้วสัตว์นรกตัวนี้มันคือตัวอะไรและมาจากไหน คำถามที่อยู่ในใจของผู้ใหญ่แสงในขณะนี้ย่อมไม่มีใครให้ความกระจ่างได้ แต่อย่างไรผู้ใหญ่แสงก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขบคิดถึงสาเหตุเหล่านี้ให้มากความ สิ่งที่ผู้ใหญ่แสงต้องกระทำเฉพาะหน้านั่นคือ ต้องเร่งจัดการกับมันให้โดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ก่อนที่จะมีใครสังเวยชีวิตเป็นเหยื่อของมันอีก ฉะนั้นแล้วใครจะเป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะเผชิญหน้ากับมันได้ พลานธง ชื่อของพลานหนุ่มมือฉมังอีกคนที่มีฝีมือทัดเทียมเคียงคู่พลานคม และทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอีกด้วย แต่ทว่าเมื่อก่อนการที่พลานคมยังมีชีวิตอยู่ ทั้งพลานคมและพลานธงร่วมมือกับผู้ใหญ่แสงยังไม่มีความมั่นใจเลยว่าจะพิชิตมันลงได้ อย่าว่าแต่ในเวลานี้หลงเหลือพลานธงเพียงผู้เดียว ความมั่นใจของผู้ใหญ่แสงยิ่งหลงเหลือเพียงเศษเสี้ยวรำไร แต่ทว่าพลานธงคือสายใยเพียงเส้นเดียวที่ผู้ใหญ่แสงพอที่จะไขว่คว้าได้ในเวลานี้ แต่เมื่อผู้ใหญ่แสงขบคิดถึงพลานธงจิตใจพลันห่อเหี่ยวลงอย่างกระทันหันเนื่องเพราะผู้ใหญ่แสงทราบข่าวมาว่าพลานธงไม่ได้อยู่ที่บ้านพลานธงเข้าป่าไปตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้ คงต้องรอให้พลานธงเดินทางกลับมาจากป่าเสียก่อนจึงต้องร่วมหารือกันอีกครั้งอย่างจริงจังถึงเรื่องการจัดการกับสัตว์สยองตัวนี้ หมู่บ้านดงไพรดำที่มีชื่อเรียกเช่นนี้เนื่องเพราะว่าทิศทางท้ายหมู่บ้านมีอาณาเขตติดต่อกับป่าดำ ป่าก็คือป่าไม่ว่าจะเป็นป่าที่แห่งไหนดูไปก็ละไม้คล้ายคลึงกันมีต้นไม้น้อยใหญ่เบียดเสียดเป็นสีเขียวขจีป่าดำแห่งนี้ก็มีสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าเช่นเดียวกันกับป่าดงพงไพรผืนอื่นๆแต่ที่มีชื่อเรียกป่าดำนั้นหมายความว่าในป่าดำแห่งนี้แฝงพยันตรายอยู่ทุกฝีก้าวทั้งจากสัตว์ร้ายนานาชนิดอีกทั้งพิษร้ายจากไข้ป่ารวมถึงอาถรรพ์ลี้ลับที่แฝงเร้นอยู่ในพงไพรแห่งนี้ พรานป่าหลายรายที่นำชีวิตมาทิ้งไว้ที่ป่าดำแม้กระทั่งพรานผู้ชำนาญไพรบางรายเมื่อได้เข้ามาเผชิญกับป่าดำที่ซ่อนเร้นอันตรายนานับประการยังไม่สามารถนำเอาชีวิตของตนเองกลับออกไปได้ มีคนเล่าลือกันว่าหากนำซากกระดูกของผู้ที่เสียชีวิตในป่าดำมากองรวมกันกองกระดูกเหล่านั้นจะกองรวมกันเป็นภูเขาสูงท่วมศีรษะเลยทีเดียว พลานคมและพลานธงที่ถูกยกย่องว่าเป็นพลานป่ามือดีที่สุดในหมู่บ้านดงไพรดำทั้งสองยังไม่สามารถล่วงล้ำเข้าถึงใจกลางของป่าลึกแห่งนี้ได้นอกจากความกว้างใหญ่ของป่าดำแล้วอันตรายที่น่าครั่นคร้ามของป่าแห่งนี้ยังสะกดข่มขวัญพรานหนุ่มทั้งสองให้รักษาขอบเขตของการล่าสัตว์ของตนไว้ไม่ให้ล่วงล้ำเข้าถึงใจกลางของป่าดำ เมื่อยังไม่มีใครเคยเข้าไปถึงในใจกลางของป่าดำคำล่ำลือยิ่งน่าพรั่นพรึงยิ่งถูกแต่งแต้มจนคล้ายดังว่าสถานที่แห่งนั้นคือนรกโลกันในแดนดิน ในป่าดำที่หนาแน่นด้วยไม้ยืนต้นที่สยายกิ่งก้านสาขาบดบังแสงสุริยันจนกระทั่งแสงตะวันแทบสาดส่องไม่กระทบพื้นแผ่นดิน เวลาใกล้สนธยาหลังจากบ่ายคล้อยไปไม่นานความมืดครึ้มคลืบคลานเข้าปกคลุมพื้นป่าดำอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่พลานธงผูกห้างส่องสัตว์บนยอดไม้เสร็จเรียบร้อยพอดี พลานหนุ่มจัดแจงรวบรวมสัมภาระที่นำติดตัวมาไว้ในย่ามจากนั้นจึงสะพายปืนคล้องไว้ที่บ่าแล้วจัดแจงปีนป่ายขึ้นไปนั่งบนนั่งห้างส่องสัตว์ที่ตนผูกเอาไว้เมื่อครู่ด้วยท่าทางที่คล่องแคล่วทะมัดทะแมง แม้ความมืดเริ่มครอบคลุมแต่ก็ยังเป็นยามสนธยาพลานธงจำเป็นต้องรอจนถึงยามวิกาลจึงจะสามารถเห็นสัตว์ที่ออกมาหาอาหารกินในยามค่ำคืนและเมื่อนั้นเขาจึงจะมีโอกาสที่จะลั่นไกสังหารสัตว์เคราะห์ร้ายที่ออกมาหาอาหาร แต่ในเวลานี้เมื่อโอกาสยังมาไม่ถึงพลานหนุ่มจึงจำเป็นต้องรอและประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างโชคโชนก็สอนให้เขารู้จักกับความอดทนอดกลั้นได้เป็นอย่างดี พลานธงเอนหลังพิงต้นไม้กอดปืนกระชับในช่วงเวลานี้พลานหนุ่มพลันครุ่นคิดถึงเรื่องราวนานับประการ เขาคิดถึงพลานคุ้มพ่อของพลานคมซึ่งถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆให้กับเขา และยังมอบมีดสั้นลงอาคมซึ่งเป็นสุดยอดอาวุธที่เข้มขลังของตนให้กับเขา เป็นมีดสั้นลงอาคมที่ใบมีดลงอักขระภาษาเขมรด้ามจับเป็นไม้เนื้อแข็งสีดำสนิทส่วนฝักมีดสร้างจากงาช้างแกะสลักลวดลายโบราณสีขาวนวล พลานธงดึงมีดสั้นลงอาคมออกมาจากข้างเอวจ้องมองอย่างเลื่อนลอยด้วยความรู้สึกที่ซาบซึ้งและตื้นตัน คิดถึงพลานคมเพื่อนสนิทซึ่งสามารถพลีชีวิตให้กันได้ทุกเวลา คิดถึงเครือน้องสาวของพลานคมซึ่งเป็นคนรักของตนที่เปรียบเสมือนเป็นทั้งชีวิตและจิตใจ อันที่จริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเครือสมควรมีฐานะเป็นเพียงพี่น้องเท่านั้นเนื่องเพราะพลานคุ้มรักและให้การดูแลเขาเหมือนกับบุตรคนหนึ่ง เขาและพลานคมยังรักใคร่กันยิ่งกว่าเพื่อนสนิทเพราะฉะนั้นทั้งเขาและเครือความจริงไม่สมควรบังเกิดความรักฉันหนุ่มสาว แต่ทว่าความรักเป็นสิ่งที่อธิบายได้ยากเย็น ความรักแม้เกิดจากอารมณ์แต่สมควรตั้งอยู่ในเหตุผลและสุดท้ายพลานธงยังคงคำนึงถึงสัตว์นรกตัวนั้นตัวที่ออกมาอาละวาดเข็นฆ่าผู้คนในหมู่บ้านดงไพรดำ เขากำลังครุ่นคิดอยู่ว่ามันคืออะไรมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรจึงได้โหดเหี้ยมและขวัญกล้าเช่นนี้ จากนั้นยังครุ่นคิดไปถึงอีกว่าลูกซองในมือของเขากระบอกนี้เป็นปืนที่ยิงสังหารมันจนดับดิ้นด้วยมือของเขาเอง จากนั้นจึงเคลิ้มหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เวลาเดียวกันกับที่พลานธงเคลิ้มหลับอยู่บนห้างส่องสัตว์ในป่าดำรัติการเริ่มย่างกลายม่านดำเริ่มคลี่คลุม ที่บ้านของพลานคมเครือน้องสาวของพลานคมยังยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านในมือถือปืนลูกซองยาวกระชับแน่นอยู่ในมือที่อ่อนนุ่มเรียวงามเธอกระชับปืนแน่นจนเหงื่อหลั่งไหลชุ่มฝ่ามือ มือที่อ่อนนุ่มของหญิงสาวความจริงแล้วไม่สมควรที่จะจับปืนแต่ในเวลานี้เวลาที่ความคลั่งแค้นสุมแน่นอยู่เต็มอกจึงสามารถบันดาลให้เธอกระทำได้ในทุกๆสิ่ง เครือตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวแล้วว่าจะต้องออกตามล่าสัตว์ร้ายตัวนั้นที่มันทำร้ายพี่ชายของเธอจนเสียชีวิตหากแม้ว่าเธอไม่สามารถฆ่ามันได้เธอก็ยินยอมสังเวยชีวิตของตนเองเพื่อการล่าสังหารในครั้งนี้ แม้ว่าเครือจะเป็นหญิงสาวร่างแบบบางอ่อนช้อยแต่เธอก็มีพ่อเป็นพรานป่าเพราะฉะนั้นพรานคุ้มย่อมต้องถ่ายทอดฝีมือให้แก่ลูกสาวบ้างไม่มากก็น้อยตามสมควร ในชีวิตของพรานคุ้มผ่านการฆ่ามาอย่างโชคโชนเห็นการถูกฆ่ามามากมายจนชินชาและล่วงรู้ถึงความอเนจอนาถน่ากลัวของการถูกฆ่าเป็นอย่างดีย่อมหวังเป็นอย่างยิ่งคือไม่ต้องการให้ลูกของตนเองต้องตกอยู่ในสภาพนั้น ถึงแม้เครือจะเป็นหญิงสาวแต่พรานคุ้มย่อมต้องทิ้งเขี้ยวเล็บเอาไว้ให้ป้องกันตัวเองบ้าง ฝีมือการยิงปืนของเครือแม้จะไม่ชำนาญช่ำชองแต่ยังนับว่ามีฝีมืออยู่บ้าง และพลังความคลั่งแค้นอันเนื่องจากพี่ชายเสียชีวิตจึงกระตุ้นให้เธอคว้าปืนออกมาเพื่อทำการตอบโต้ที่เสี่ยงอันตรายอย่างร้ายแรง พรานป่าล่าสัตว์ทั่วไปแม้จะมีปืนคู่มือเป็นอาวุธที่ถนัดชัดเจนแต่ใช่ว่าจะมีปืนอยู่เพียงกระบอกเดียวย่อมต้องมีปืนสำรองเอาไว้และปืนสำรองของพรานคมบัดนี้ก็ตกอยู่ในมือของเครือสาวน้อยผู้มีความคลั่งแค้นเส้นผมที่เป็นเงาดำสยายถูกหญิงสาวรวบมัดเอาไว้ทางด้านหลังเพิ่มความทะมัดทะแมงยิ่งขึ้นแววตาที่บอบช้ำจากการร่ำไห้ในขณะนี้แปลเปลี่ยนเป็นแวววาวดุดันแฝงความอาฆาตพยาบาทรุนแรงคล้ายแปลเปลี่ยนเป็นคนละคนจากการก่อนหญิงสาวเพ่งมองปืนที่ถืออยู่ในมืออีกครั้งจากนั้นจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเดินลงจากบ้านมุ่งหน้าไปในความมืดมิดสู่ไพรกว้าง ในร่างกายของมนุษย์คล้ายมีนาฬิกาปลูกฝังอยู่สามารถบังคับตนเองให้ตื่นจากภวังค์หลับไหลได้ตามที่ตนต้องการ พลานธงสะดุ้งตื่นขึ้นมาในเวลาอันควร ในช่วงที่พลานธงตื่นขึ้นมานั้นเป็นเวลาที่ฟ้ามืดครึ้มดำทะมึนแล้วพงไพรในยามค่ำคืนสงัดเงียบเชียบมีบ้างในบางครั้งที่แว่วเสียงแมลงกลางคืนขับขานบางคราวได้ยินเสียงคำรามของเสือร้ายเสียงกู่ร้องของเก้งป่าชะนีลิงค่างบางทียังมีเสียงร้องของช้างแว่วดังมาเป็นระยะระยะ พลานธงชินชากับการอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดแห่งพงไพรจึงไม่มีความหวั่นไหวคลั่นคล้ามแต่อย่างใดแต่ความเงียบงันของบรรยากาศและช่วงเวลาแห่งการรอคอยกลับเป็นการฝึกฝนสมาธิของเขาให้มั่นคงยิ่งขึ้น พลานหนุ่มเหลียวมองฝ่าความมืดมิดรอบกายหวังเพียงต้องการเห็นสัตว์เคราะห์ร้ายพลัดหลงเข้ามาเป็นเหยื่อกระสุนปืนในมือของเขาบ้างแต่กาลเวลาผ่านไปเนิ่นนานยังไม่มีวี่แววแต่ประการใด แต่พลันนั้นเขาเพ่งมองฝ่าความมืดไปทางเบื้องหน้าห่างจากต้นไม้ที่เขาผูกห้างส่องสัตว์อยู่หลายสิบวาพลันเห็นเงาตะคุ่มของบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะท่ามกลางความมืดแห่งพงไพร สายตาที่ถูกใช้งานในความมืดมิดมาแต่ครั้งเยาว์วัยทำให้เขาจำแนกสิ่งที่อยู่ในความมืดนั้นได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเงาร่างของคน พลานหนุ่มเพ่งมองด้วยความประหลาดใจเพ่งพินิจพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจึงพบว่าเงาร่างที่เห็นนั้นคุ้นตายิ่งนักท่าทางการเดินที่แช่มช้าแต่มั่นคงท่าทางการแบกปืนพาดบ่าที่สง่างามทำให้เขาบ่งบอกกับตนเองได้ว่าเงาร่างที่กำลังย่ำเดินอยู่นั้นเป็นเงาร่างของใคร ผู้ที่พลานธงเห็นนั้นย่อมเป็นพลานคมเพื่อนรักเพื่อนสนิทที่คบหากันมาตั้งแต่เยาว์วัย พลานธงตั้งท่าจะตะโกนเรียกพลานคมแต่พลันชะงักค้างเมื่อฉุกใจขบคิดถึงความผิดปกติไม่ชอบมาพากลในบางประการ ทำไมพลานคมจึงต้องออกมาเดินป่าในเวลากลางคืน โดยปกติพลานป่าทั่วไปจะไม่ออกเดินป่าในยามค่ำคืนเนื่องเพราะมันอันตรายเกินไป ไฉนพลานคมจึงละเมิดกฎเกณฑ์เช่นนี้นับเป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตรายเป็นอย่างยิ่ง และนิสัยของพลานคมก็ไม่หุนหันพลันแล่นที่จะกระทำการที่ขาดความยั้งคิดเช่นนี้แน่นอน ร่างที่พลานธงเห็นอยู่ในเวลานี้ต้องไม่ใช่พลานคมอย่างแน่นอน ทุกประการที่พลานธงวิเคราะห์ออกมาตามเหตุผลทั้งมวลจึงตัดสินให้ได้ทันทีว่าสิ่งที่ตนเห็นนั้นไม่ใช่เพื่อนรักของตน อาถรรพ์ลี้ลับในป่าดำมีมากมายสิ่งที่พลานธงเห็นนั้นอาจเกิดจากอาถรรพ์ของป่าดำเช่นกันฉับพลันพลานหนุ่มเลือดร้อนจึงตัดสินใจทันทียกปืนคู่มือเล็งไปที่ร่างจำแลงของพลานคมตามความคาดคิดของตน แต่ฉับพลันก่อนที่พลานธงจะทันเหนี่ยวไกร่างของพลานคมก็เดินหายลับไปในป่าทึบ สุดที่พลานธงจะทันได้ลั่นไกออกไป พลานหนุ่มเลือดร้อนบ่นอุบอิบเสียดายที่ตัดสินใจช้าไปเพียงเสี้ยววินาทีไม่เช่นนั้นหากตนมีโอกาสได้ลั่นไกปืนออกไปสักนัดอาจจะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ตนเห็นเมื่อครู่นั้นแท้ที่จริงแล้วมันคืออำนาจจากอาเพศอาถรรพ์ใด พลานธงลดปืนลูกซองลงโอบกระชับพลางผ่อนลมหายใจยาวจากความเคร่งเครียดเมื่อครู่สักพักจึงผ่อนคลายความพลุ่งพล่านในใจลงได้บ้าง จากนั้นเขาจึงต้องรอต่อไปนั่นเป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถกระทำได้ในเวลานี้ วิการดึกสงัด เครือเดินวนเวียนมาจนถึงท้ายหมู่บ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกับป่าดำปืนลูกซองยาวในมือกระชับแนบแน่นจนเหงื่อชุ่มฝ่ามือ หญิงสาวเดินอย่างรีบร้อนจนเริ่มอ่อนเพลีย แต่ทว่าความคลั่งแค้นในใจไม่ได้ลดทอนลงแม้แต่น้อย เธอต้องการแก้แค้นสัตว์นรกตัวนั้นที่ทำร้ายพี่ชายของเธอเสียชีวิตแต่เธอไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าเธอจะเสาะหามันพบได้ยังไง หญิงสาวไม่ได้ลืมเลือนว่าสัตว์นรกนั้นร้ายกาจเพียงใด ซึ่งแม้กระทั่งพรานคมที่เป็นพรานมือหนึ่งแห่งหมู่บ้านดงไพรดำยังพลาดท่าเสียทีต่อมันอย่างง่ายดายแต่อานุภาพแห่งความแค้นที่สุมแน่นอยู่ในจิตใจของเธอสะกดข่มความรู้สึกทั้งมวลลงจนหมดสิ้นแม้กระทั่งความหวาดกลัวหรือความตายที่ยังไม่สามารถบั่นทอนความรู้สึกที่คุกรุ่นอยู่ภายในใจของเธอให้ลดทอนลงได้แม้แต่น้อย หรือบางทีในใจของเธอเวลานี้อาจไม่สนใจต่อความเป็นความตายของตนเองอีก ป่าดำมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลหากแม้ลุกล้ำเข้าไปเพียงเล็กน้อยก็จะพบกับความรกทึบของแมกไม้หมู่เบญจพรรณในทันทีแต่หญิงสาวไม่ได้ใส่ใจต่อสิ่งเหล่านั้น เธอก้าวเท้าอย่างแช่มช้าแต่ทุกย่างก้าวแฝงพลังความคลั่งแค้นอยู่เต็มเปี่ยมมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าดำที่เร้นลับและอันตราย เธอมุ่งหวังว่าจะพบพานกับสัตว์อุบาทตัวที่มันทำร้ายพี่ชายของเธอเสียชีวิตหญิงสาวมุ่งหวังมากเกินไปจนลืมเลือนข้อเท็จจริงที่ว่าอาณาเขตของป่าดำนั้นกว้างใหญ่ไพศาลเพียงใด ถึงแม้เธอเดินวนเวียนอยู่เป็นแรมเดือนหรือกระทั่งเป็นปีบางทีอาจไม่ได้เผชิญหน้ากับมันหรืออาจบางทีนอกจากมันจะมาหาเธอเองเธอจึงมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับมัน แต่หากหญิงสาวได้เผชิญหน้ากับมันไม่แน่นักว่าจะเป็นเรื่องที่โชคดี หญิงสาวยังคงมุ่งหน้าฝ่าแมกไม้เถาวัลย์ที่เลื้อยพันจนยุ่งเหยิงไม่ผิดแผกไปจากสภาพจิตใจของหญิงสาวจนร่างกายของเธอเหนื่อยล้าถึงที่สุดจึงเดินสายส่วนเซสะดุดเส้นเถาวัลย์ที่เลื้อยพันกลาดเกลื่อนอยู่บนพื้นดินจนหน้าขมำล้มคว่ำลงไป เครือลมกลิ้งไปหลายตลบจนร่างกายสกปรกมอมแมมจากคราบธุลี หยาดเหงื่อที่หยาดรินออกมาจากเนื้อตัวทำให้เธอเกิดอาการคันไปทั่วสารพางแต่ยังคงฝืนใจยืนหยัดขึ้นมาด้วยการใช้ปืนลูกซองยาวพยุงร่างกายของตนพลางเหลียวไปมองรอบกายทุกสารทิศล้วนมืดครึ้มหน้าหวาดหวั่นจนไม่สามารถจำแนกทิศทางได้ พลันนั้นจึงได้ยินเสียงกรีดร้องเป็นเสียงกรีดร้องที่โหยหวนคล้ายเจ็บปวดเจียนจะสิ้นใจ จากนั้นเป็นเสียงคำรามดังกึกก้องที่แผดก้องกับปนาดติดต่อกันอย่างกระชั้นชิด เสียงที่กู่คำรามออกมานั้นทำให้เธอขนลุกเกลียวใจเต้นตูบตับระสำระสายจนเกิดความกลัวขึ้นมาทีละน้อย แต่เท้าทั้งสองยังพาร่างของเธอวิ่งไปตามเสียงที่ได้ยินเมื่อครู่ เสียงครางอย่างเจ็บปวดยังดังเล็ดลอดออกมาอย่างแผ่วเบาแต่กระแสเสียงยิ่งนานยิ่งเลือนลางและขาดห่วงเมื่อเธอวิ่งไปถึงจึงพบว่าเจ้าของร่างที่ส่งเสียงร้องเมื่อครู่ได้จบชีวิตลงเสียแล้ว แต่สิ่งที่เธอเห็นนอกจากร่างที่ไร้วิญญาณของผู้ตายแล้ว สิ่งที่ยืนคล่อมอยู่บนร่างที่แหลกเละนั้นทำให้เธอถึงกับแตกตื่นตะลึงแขนขาสั่นค้างลมหายใจติดขัดคล้ายจะเป็นลมล้มพับดับดิ้นสาบานได้ว่าทั้งชีวิตของเธอเท่าที่ได้พบผ่านมาสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้มันคือมหันตภัยที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุด ลักษณะรูปร่างของมันคล้ายเสือแต่ใหญ่โตกับเท่าวัวทั่วร่างของมันเป็นสีดำสนิทผิวหนังเป็นตะปุ่มตะปำคล้ายผิวของคางคก ในตาทั้งสองข้างแดงฉานเขี้ยวยาวงงที่มุมปากทั้งสองข้างและยังมีเขาอยู่บนหัวคล้ายเขาควายแต่ก็เป็นสีดำสนิทและแหลมคมแวววาวอย่างน่าหวาดหวั่น นี่มันคือตัวอะไรทำไมจึงอุบาททั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยงเช่นนี้ หญิงสาวร่ำร้องออกมาเสียงดังก้องอยู่ในใจความหวาดกลัวโลดแล่นเข้ามาเกาะกุมทั่วสารพังแขนขาสั่นไร้เรี่ยวแรงแม้ปืนที่ถืออยู่ยังปล่อยร่วงหลุดมือโดยไม่รู้สึกตัว เท้าทั้งสองข้างก้าวถดถอยหลังอย่างลืมตัว สัตว์นรกสุดแสนอุบาทตัวนั้นมันหันมองร่างที่สั่นระริกด้วยความหวาดกลัวของหญิงสาว จากนั้นมันจึงละจากเหยื่อเคราะห์ร้ายค่อยๆก้าวเข้ามาหาร่างของเธอช้าๆในตาแดงก่ำคล้ายสีเลือดจ้องมองร่างของหญิงสาววาวโรดคล้ายพบเห็นอาหารอันโอชะ อีกเพียง4-5 ก้าวร่างอุบาทของมันจะเข้าถึงตัวของหญิงสาว เครือหวาดกลัวจนแม้กระทั่งเท้าทั้งสองข้างยังก้าวไม่ออกคล้ายถูกตอกตึงด้วยไม้แหลมในตาเบิกค้างจ้องมองร่างอุบาทของสัตว์นรกที่หยุดยืนนิ่งห่างจากร่างของเธอเพียง4-5 วา การเวลาคลายเนิ่นนานชั่วกับชั่วกันทุกสรรพสิ่งคล้ายถูกสะกดให้หยุดนิ่งเนื่องจากการปรากฏกายของมัน แม้กระทั่งร่างกายของเธอยังไม่อาจเคลื่อนไหวลมหายใจยังแทบขาดห่วง ความคลั่งแค้นความมุ่งมั่นเมื่อครู่พลันสูญสลายเมื่อได้เผชิญหน้ากับมัน สัตว์นรกตัวนั้นคล้ายทรงอำนาจสะกดข่มทุกสรรพสิ่งให้หยุดนิ่งอยู่ภายใต้อำนาจกดดันจากมันช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายที่บีบคั้นความรู้สึกของเธอจนจวนเจียนจะขาดห่วงดับสูญเธอภาวนาให้มีปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นสักครั้งเพื่อให้รอดพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายในครั้งนี้เนื่องเพราะในเวลานี้เธอยอมรับกับตนเองว่าตกอยู่ในอาการหวาดกลัวสุดขีดก่อนที่จะเผชิญหน้ากับมันเธอยังฮึกเหิมไม่ครั่นคร้ามต่อความเป็นความตายแต่เมื่อเธอได้เผชิญหน้ากับมันพลันกลับหวาดกลัวถึงที่สุดและต้องการดิ้นรนเพื่อให้รอดพ้นจากความตาย มีแต่คนที่ไม่เคยตกอยู่ในห้วงแห่งความตายเท่านั้นจึงกล้าที่จะกล่าวว่าไม่หวาดหวั่นต่อความตายหากเปลี่ยนเป็นคนที่เคยผ่านช่วงนาทีวิกฤตมาต้องไม่กล่าวเช่นนั้นแน่นอน ไม่มีช่วงเวลาใดที่จะน่ากลัวน่าหวาดหวั่นขวัญสถานน่าพรั่นพรึงจนแทบจะขาดใจมากไปกว่าช่วงเวลาแห่งนาทีความเป็นความตายอีกแล้ว เครือยังหวังให้มีปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นแต่ความหวังพลันสูญสลายเมื่อเธอเห็นมันโก่งคอคำรามออกมาสุดเสียงกับปนาดเสียงคำรามที่น่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงพลันข่มขวัญทำลายความเข้มแข็งที่เปราะบางของเธอจนกระเจิดกระเจิง จากนั้นร่างของเครือจึงทรุดฮวบลงไปกองอยู่ที่พื้นอย่างหมดสิ้นเรี่ยวแรง ร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวของสัตว์นรกพลันกระโจนเข้าใส่ร่างของหญิงสาวอย่างฉับพลันรวดเร็ว ซึ่งแน่นอนว่าในความคล่องแคล่วว่องไวของมันที่พุ่งเข้าจู่โจมเครือต้องไม่มีโอกาสดิ้นรนหลุดรอดจากความเหี้ยมหาญหฤโหดจากการจู่โจมของมันอย่างแน่นอน ราตรีทะมึนครึ้มทุกสรรพเสียงชะงักงันสายลมพลันหยุดโชยพัดแม้กระทั่งชีวิตก็อาจยุติลงได้เช่นกัน เมื่อหมู่บ้านดงไพรดำเกิดเรื่องราวร้ายแรงจนถึงกับเกิดการเสียชีวิตผู้ใหญ่แสงจึงจำเป็นต้องจัดเวรยามออกตรวจตรารอบหมู่บ้านเพื่อป้องกันวิกฤตการณ์ที่ร้ายแรง ชายฉกรรจ์หลายคนต่างขันอาสาออกตรวจตราเพื่อระแวดระวังความปลอดภัยของผู้คนภายในหมู่บ้านต่างคนต่างหยิบฉวยบรรดาอาวุธหลากหลายชนิดมากันครบมือ ทั้งปืนดาบขวานสุดแท้แต่ใครจะสรรหามาได้ กลุ่มตรวจตราระแวงระวังความปลอดภัยแบ่งออกเป็น3กลุ่มสลับสับเปลี่ยนกันไปจนถึงรุ่งสางซึ่งกลุ่มหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ 4-5 คนซึ่งในกลุ่มจะมีพรานป่ามือดีปะปนอยู่ด้วย ในเวลานี้เป็นกลุ่มของผู้ใหญ่แสงที่พาคนออกตรวจตรามาจนถึงท้ายหมู่บ้านและกำลังเดินลัดเลาะอยู่ตามเขตแนวป่าดำซึ่งคนทั้งหมดล่วงรู้ถึงภยันตรายจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ได้เป็นอย่างดีจึงให้ความระมัดระวังถึงที่สุด ผู้ใหญ่แสงเดินนำหน้ากลุ่มคนผู้นำหมู่บ้านถือปืนสั้นอยู่ในมือท่าทางทะมัดทะแมงชำนาญ ในอดีตเมื่อครั้งวัยหนุ่มฉกรรจ์ผู้ใหญ่แสงก็เคยเป็นพรานป่าล่าสัตว์ที่มีฝีมือคนหนึ่งบัดนี้แม้เวลาล่วงเลยมาหลายสิบปีทั้งบุคลิกและฝีไม้ลายมือไม่ได้ถดถอยลงไปตามกาลเวลา เชิดหนุ่มใหญ่ซึ่งเป็นพรานป่ามือดีอีกคนในหมู่บ้านดงไพรดำเดินมาเคียงคู่กับผู้ใหญ่แสงกล่าวออกมาเสียงเบา ผู้ใหญ่ข้าคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ อะไร ผู้ใหญ่แสงถามออกมาแต่เท้ายังก้าวเดินต่อไปไม่หยุดยั้งเชิดนิ่งไปชั่วครู่จึงกล่าวออกมาว่า แนวป่าที่พวกเราเดินผ่านมาเมื่อครู่มันเงียบงันผิดปกติแม้กระทั่งเสียงแมลงยังไม่ได้ยินเสียงมันกรีดร้อง ผู้ใหญ่แสงพยักหน้าเห็นด้วยตามที่เชิดกล่าวออกมา อันที่จริงผู้ใหญ่แสงก็กำลังขบคิดในเหตุผลข้อนี้อยู่เหมือนกัน ประสบการณ์ของผู้ใหญ่แสงโชคโชนเพียงใดหากแม้ความนี้ยังสังเกตไม่ออกก็คงไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นผู้นำของหมู่บ้านได้ แกขบคิดเพียงเล็กน้อยจึงออกคำสั่งต่อเชิดทันที เอ็งไปบอกให้พวกเราทุกคนระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เชิดเดินกลับไปเล็กน้อยถ่ายทอดคำสั่งของผู้ใหญ่แสงต่อกลุ่มคนที่ติดตามมาทางด้านหลังในทันที แต่แล้วในขณะที่ผู้ใหญ่แสงกำลังมุ่งหน้าเดินตรวจตราต่อไปนั้นพลันได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดดังเล็ดลอดออกมาจากป่าดำ จากนั้นจึงเป็นเสียงคำรามที่แปลกประหลาดดังกึกก้องตามมา คนทั้งหมดต่างกลูกันเข้ามาหาผู้ใหญ่แสงโดยพร้อมเพรียง ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ป่าดำตรงทิศทางที่ได้ยินเสียงกรีดร้องนั้นดังเล็ดลอดออกมาแล้วจึงหันมามองหน้าสบตากันไปมาก่อนจะหยุดอยู่ที่ใบหน้าที่เคร่งเครียดของผู้ใหญ่แสง ผู้ใหญ่เสียงคนร้องคาดว่าคงเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น เชิดกล่าวออกมาเสียงสั่นพร่า ข้ารู้ ผู้ใหญ่แสงรับคำจากนั้นจึงออกคำสั่ง เข้าไปตรวจดูระวังตัวด้วย จากนั้นจึงก้าวนำหน้าไปก่อนกระทั่งคนทั้งหมดจึงติดตามกันหายเข้าไปในป่าดำจนหมดสิ้น